สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านอยู่กับมาดามบ้านนาสวีเดน ในป่าเห็ดสวีเดนอีกแล้ว วันนี้เรามา ป่าสนใหม่ตามล่า เห็ดผึ้งหวานกันจ้า กลางเดือนตุลาคมแล้ว ยังมีเห็ดผึ้งหวานอยู่เลยค่ะทุกคน แค่เข้าป่ามาเราก็ดีใจมากเลย นี่ อุ๊ย ทุกคนจ๋า ราชาแห่งป่าสวีเดน เริ่มต้นคลิปได้อย่างสวยงามมาก ติดตามรับชมกันยาวๆและเป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกคน สามดอกแรก ดอกแรกแหกหมานเด้อ นี่โอ้ยอะไรอะ ขาผิดเพี้ยนไปหมด นี่ทุกคน ใจสั่นเลยทุกคนดู อีอย่างเนี้ย เห็ดมันปูท้ายฤดูกาลกับการ เริ่มตะกร้าใหม่ของเราค่ะ ดูค่ะทุกคน เยอะเป็นดงเลย ว้าว เป็นจุดเริ่มต้นที่สวยมาก เมื่อกี้กำลังเก็บเห็ดผึ้งหวาน ต้องขออภัยนะคะทุกคน สายตัดไปเลยจ้า เพราะว่า <laughs> คุณสามีโทรมาค่ะ จะมารับแล้วจ้า ก็เลยบอกว่า เอ่อ ขอเก็บต่อ เรายังไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าถ้าเก็บเห็ด ที่เราตั้งใจจะเก็บเห็ดผึ้งหวานแบบนี้นะคะทุกคน เราจะไปช้าๆมากเลยค่ะโอ้ทุกคน ฟินมาก เดี๋ยวขอ ให้ชมมุมกว้างๆ แล้วก็ ดูว่าเราจะไปเก็บอะไรตรงไหนกันบ้างนะคะ กลุ่มใหญ่มหึมาค่ะทุกคน ว้าว สวยมาก ขอดูหน้ากล้องหน่อยนะคะ นี่ อืม เกือบครึ่งตะกร้า ตะกร้าเราก็เล็กซะด้วย นี่นี่จ้า ไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคนสิ่งที่เราตามหา เห็ดทรัสค่ะ แต่ว่า ช่วงนี้ลมแรง เนี่ยนะคะ เขาจะเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวพอเก็บไปในตะกร้า เดี๋ยวจะสดค่ะ เขาแห้งเพราะ โดนลมนะคะทุกคน เราจะได้เยอะไหม ขอหนึ่งตะกร้า แล้วเรากลับบ้านกันค่ะวันนี้สำหรับกิจกรรมในวันหยุด รายได้เสริม พอได้ค่ากับข้าวจ้า เก็บมาได้นิดหน่อยแล้วค่ะ ดอกเล็กๆอยู่เลยค่ะ เจอร่องรอยการเก็บของคนอื่นไปก่อนเราแล้วนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราจะเจอก็คือกลุ่มเล็กๆ แต่ก็ลุ้นให้เราเจอกลุ่มใหญ่ๆนะคะทุกคน เนี่ยเราก็จะเจอแต่แบบ ใครที่เก็บเห็ดทัดเป็นคนแรกนะคะ ก็คือเขาจะรวบตัดแบบที่เราเคยทำนั่นแหละ พอใครมาเป็นคนที่สองเนี่ย หรือคนที่สามสี่ห้าเราจะมาเก็บแบบนี้ค่ะ เหลือเป็นกลุ่มเล็กๆ ทุกคน สวยๆก็มีรอเราค่ะอุ้ยดีใจจัง มาจุดล้วงดึงใต้ต้นบลูเบอร์รี่กันค่ะ ไปล้วงๆควักๆใต้ต้นบลูเบอรี่มานะคะ เราได้เห็ดมันปูด้วย หลงฤดูหรือเปล่า หลงตาคนอื่นค่ะ นี่ ไปกันต่อจ้า กลางทางครึ่งทางค่ะ เราเริ่มเจอเป็นดงนะคะทุกคน เดินวนๆอยู่ที่เดิมนี่แหละ น่าจะหลอกตาคนที่มาก่อนเรา ไม่มีใครเก็บเห็ดหมดป่าได้นะคะ บางคนก็จะมาดราม่ากลัวเห็ดสูญพันธุ์ <laughs> ชอบน้องสาวหนวดสวีเดนตอบมากเลยค่ะ เราไม่ต้องไปห่วงค่ะทุกคน เพราะว่าพอต้นไม้สวยสักพักหนึ่ง เจ้าของป่าก็ตัดป่าทิ้งอยู่ดี ไม่รู้ว่าเราน่ะ ไม่ได้ตัดป่าทิ้งนะ เขาก็ตัดป่าขาย ไม่รู้ว่าเราจะไปห่วงเรื่องเชื้อเห็ดทำไม เพราะว่าเขาก็ปลูกป่าใหม่ค่ะ สวีเดนเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก พอเห็ด เอ่อ ป่าเขาอุดมสมบูรณ์ เห็ดก็มาเองค่ะทุกคน ส่วนเรานะพอเก็บเห็ดอยู่ดีๆ เราอยากจะอนุรักษ์ใช่ไหม สักพักหนึ่งเขาก็ตัด <laughs> ตัดป่าไปหมดเลยทุกคน เพราะฉะนั้นแต่แต่ว่าส่วนมาดามบ้านนาสวีเดนน่ะ ก็เก็บแบบนี้แหละค่ะทุกคนจ๋า เก็บแบบเชิงอนุรักษ์ไปด้วย ถึงเราจะรู้ว่าป่าก็ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด แต่เราก็สบายใจ อย่างเก็บเห็ดทรัสก็จะตัดลงไปเลยค่ะ เชื้อ เชื้อเห็ด รากเห็ดจะอยู่ที่ขาเห็ดใต้พื้นค่ะ เราก็ไม่เอาขึ้นมาด้วย แต่บางจุดเราก็ต้องดึงเท่าที่เราจำเป็นจะต้องทำนะคะ นี่ อันไหนตัดได้เราก็ตัดค่ะ เนี่ยนะคะ รากเห็ดมันเป็นเหมือนเชื้อเขาเป็นเหมือนรากเลยค่ะ สำหรับเห็ดทรัส ถ้าเรากรีดไปแบบนี้ ตัดเอายาวที่สุดเท่าที่เราจะเอา แล้วก็รากเขาก็จะอยู่ใต้ดินเหมือนเดิมค่ะ ไม่ใช่แบบนี้ ก็ฟินเลยค่ะ กลุ่มใหญ่ๆหนึ่งกลุ่ม นี่นะคะ แล้วก็กลุ่มนี้ค่ะ สวยมาก กลีบหนาได้น้ำหนักเลยค่ะ อือหือ ขาสวยๆ อัปเดตเห็ดแล้วนะคะทุกคน อันนี้ได้จะครึ่งตะกร้าแล้วค่ะ เห็ดมันปูเราได้แค่กลุ่มใหญ่ที่เราเก็บเนี่ยร่องรอยคนเก็บนะคะ เขามาตอนดอกยังเล็ก อันนี้ก็เล็กนะ แต่ว่าขายาวมาก แล้วก็ฝนจะตกบ่ายสอง ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหันหน้าทางไปทางออกค่ะ สามีมาสแตนบายรอรับแล้วจ้า ถ้าฝนมาเราก็กลับ แต่ก็ขอให้ได้เต็มตะกร้า ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ขอเห็ดดำหนึ่งตะกร้าจ้าวันนี้ ไปค่ะ ใกล้จะเต็มแล้วนะ ไปลุ้นกันต่อจ้า แบบนี้นะทุกคนเราจะได้เต็มตะกร้าเร็ว คือมาล้วงเอาในดงบลูเบอร์รี่ ขาเขาจะยาวมากดูค่ะ อุ้ยเหยียบ อืม ว้าว เน่าไปแล้วค่ะ ช้ำมาก ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ขายาว ทรงแบบดอกไม้ นี่ หนอนกินนะคะ กลุ่มสวยๆตรงทางออกค่ะ โอ้ทุกคนสวยมาก ดอกใหญ่แล้วก็ดอกหนา กลุ่มใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่มากหลัง <laughs> เดินหลังเขาแล้วเราได้แบบนี้คือโชคดีแล้วค่ะทุกคน ถือว่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปิดป่ารอเราแล้วค่ะ สวยมากเลย อยู่ตรงน้ำก็จะลื่นหน่อย ดึงไม่ขึ้นค่ะทุกคน มันลื่น แบบนี้คือ <laughs> ต้องระวังมากกว่าจะดึงได้แต่ดอก ต้องนั่งเก็บใจเย็นๆทุกคน มาดามบ้านนาเนี่ยใจเย็นที่ไหน ใครที่ติดตามรับชมอยู่ <laughs> ใจร้อน เป็นคนสู้คน ถ้าไม่สู้ก็ไม่โตนะทุกคน ถ้าไม่สู้คนก็ไม่ได้โตมาจนถึงทุกวันนี้นะ อือหือ ดูค่ะ ขาเข้าแบบใหญ่มาก ปิดท้ายคลิปได้อย่างสวยงาม เต็มตะกร้าจริงๆค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ผลงานวันนี้นะคะ อย่างละหนึ่งตะกร้า เต็มเต็มจุกจุกไปเลยจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ